เจริญพรและสวัสดีกัลยาณมิตรผู้แสวงหาความสว่างให้ชีวิตทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องธรรมะพระพุทธเจ้าครับ ก่อนอื่นเพื่อเป็นสะพานบุญและไม่พลาดธรรมะดีๆ อย่าลืมกดติดตาม subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ท่านผู้ฟังครับ หลายคนรู้สึกว่าชีวิตติดขัดทำมาหากินไม่ขึ้น ครอบครัวร้อนเป็นไฟ หรือเจ็บป่วยออดออดแอดแอด แล้วก็มักจะวิ่งไปหาหมอดู ไปสะเดาะเคราะห์ เพื่อจะแก้กรรม แต่ทำเท่าไหร่ชีวิตก็ยังเหมือนเดิม วันนี้ผมจะพามาดูวิธี แก้กรรมฉบับพุทธวิธีครับ พระพุทธเจ้าสอนว่า เราลบกรรมเก่าไม่ได้ แต่เราหนีกรรมและเจือจางกรรมได้ ทำอย่างไรให้ครอบครัวรวย สุขภาพดีและมีความสุข วันนี้มีคำตอบครับ ก่อนอื่นต้องเข้าใจตรงกันก่อนครับ กรรมเก่าเปรียบเหมือนเกลือ บุญใหม่เปรียบเหมือนน้ำ ถ้าท่านมีเกลืออยู่ในแก้วน้ำ น้ำนั้นย่อมเค็มจนกินไม่ได้ ชีวิตเป็นทุกข์ วิธีแก้ไม่ใช่การพยายามหยิบเกลือออกครับ เพราะอดีตแก้ไขไม่ได้ แต่วิธีแก้คือการเติมน้ำสะอาดลงไปให้มากๆ เมื่อน้ำมากพอ ความเค็มจะจางลงจนเราไม่รู้สึก และดื่มน้ำนั้นได้สบายๆ วันนี้เราจะมาเติมน้ำ3ถังเพื่อแก้ปัญหา 3 ด้านกันครับ ใครที่รู้สึกว่าการเงินฝืดเคืองทำอะไรก็เจ๊ง ท่านต้องแก้ด้วยการให้ครับ คนส่วนใหญ่คิดว่าจนอยู่จะให้ได้ยังไง แต่ยิ่งจนยิ่งต้องให้ครับ เพื่อตัดความตระหนี่ที่เป็นตัวกั้นโชคลาภ 1. ทำทานสม่ำเสมอไม่ต้องเยอะครับ บาทเดียวก็ได้ แต่ขอให้ทำทุกวัน ใส่บาตรหยอดตู้บริจาค หรือแบ่งปันอาหารให้คนยากไร้ เพื่อส่งสัญญาณให้จักรวาลรู้ว่า ฉันมั่งคั่งพอที่จะแบ่งปัน 2. ซื่อสัตย์ในสัมมาอาชีพ กรรมที่ทำให้จนเร็วที่สุดคือการโกงครับ ถ้าอยากรวยยั่งยืนต้องซื่อสัตย์ต่อลูกค้าและงานที่ทำ นี่ ใครที่ป่วยบ่อย หรือคนในบ้านสุขภาพไม่ดี ทางธรรมบอกว่าเกิดจากเศษกรรมปาณาติบาตคือการเบียดเบียนชีวิตในอดีตครับ วิธีปฏิบัติ 1. ถือศีลข้อ1เคร่งครัด ตั้งสัจจะเลยว่า ชาตินี้จะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แม้แต่ยุงหรือมด เท่าที่ทำได้ 2. ปล่อยชีวิตสัตว์ ไปตลาดสด ซื้อปลาที่กำลังจะถูกฆ่าไปปล่อย ทำเท่าที่กำลังทรัพย์ไหวครับ 3. ดูแลคนป่วย อานิสงส์ของการดูแลพ่อแม่ที่ป่วย หรือพระสงฆ์ที่อาพาธ พระพุทธเจ้าตรัสว่าเสมือนได้ดูแลพระองค์เอง บุญนี้จะสะท้อนกลับมาให้ท่านแข็งแรงครับ นี่ บ้านไหนทะเลาะกันทุกวัน สามีภรรยาไม่เข้าใจกัน ลูกดื้อ นี่คือเจ้ากรรมนายเวรมาในรูปแบบครอบครัวครับ วิธีปฏิบัติ 1. สวดมนต์เย็น ชวนคนในบ้านสวดมนต์พร้อมกัน เสียงสวดมนต์จะปรับเคลื่อนพลังงานในบ้านให้เย็นลง 2. อโหสิกรรมก่อนนอนสำคัญมากครับ ก่อนนอนทุกคืนให้นึกหน้าคนในบ้าน แล้วบอกในใจว่า อโหสิกรรมนะ ไม่จองเวรนะ ความโกรธคือไฟ ถ้าท่านดับไฟในใจท่านได้ บ้านก็จะเย็นลงทันที ท่านผู้ฟังครับ การแก้กรรมที่ดีที่สุดไม่ต้องใช้เงินแสนเงินล้านไปทำพิธี แต่ใช้ใจของท่านนี่แหละครับ อยากรวยให้รู้จักให้ อยากหายป่วยให้รู้จักรักษาชีวิตผู้อื่น อยากมีความสุขให้รู้จักให้อภัย เมื่อท่านเติมน้ำดีเหล่านี้ลงไปทุกวัน ความเค็มของกรรมเก่าจะทำอะไรท่านไม่ได้ และครอบครัวของท่านจะพบแต่ความร่มเย็นเป็นสุข มั่งคั่ง และยั่งยืนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังช่องธรรมะพระพุทธเจ้า ขอให้ผลบุญรักษาทุกท่านให้พ้นจากทุกโศก โรคภัย เจริญพร